เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็แขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นประธานในวันนี้นะครับก็คือท่าน เอกรัตน์ คนตื้อนะครับก็ท่านสสนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอายุยังน้อย คิดว่าโอกาสหน้านะครับผมว่าไม่พลาดแน่ตบมือให้ท่านเอกรัตน์นะครับพบกับมากับพี่น้องหลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วนะครับสู้ๆไปนะครับ ว่าที่สสในสมัยต่อไปสสรูปหล่อนะครับก็จะได้พบกับพี่น้องขอกราบเรียนเชิญครับท่านเชิญนี้เลยครับผมอยู่ตรงนี้เลย
กำลังเดินทางไปเบิ่งบั้งไฟนะครับ ตอนนี้
เรียนท่านนายกอนันต์ครับ ท่านคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาล และท่านกำนันน้อยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้ครับ มีทางตำรวจด้วยนะครับ ครับ ผมเอกรัตน์พลซื่อครับ วันนี้ก็ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ดูนะครับ ชุดนี้
ผมไปงานบุญบั้งไฟมาหลายที่นะครับ ช่วงนี้
ชุดนี้
ก็ไปมาหลายที่แล้วครับ ไปงานไหนก็ไม่ใหญ่เท่างานนี้ครับ ต้องขอตบมือให้คณะผู้จัดงานด้วยนะครับ ครับ แล้ววันนี้ครับผมเห็นพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับ มาร่วมงานกันเยอะแยะเลย มีทั้งเด็กรุ่นใหม่ มีทุกรุ่นทุกวัยเลยครับ ถึงแม้ว่าฝนตก พ่อแม่พี่น้องก็ยังให้ความสำคัญที่จะมาร่วมงานสืบสาน